สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ใน game inZOI กับ Butter Halfu
ซึ่งวันนี้จะพาน้องแมรี่ทัวร์เมือง แล้วก็น้องแมรี่เขาถูกหวยค่ะ วันนี้เหมือนกับว่าน้องเขาจะมีดวงนะ เพราะว่าเล่น game คีบตุ๊กตาก็ได้ตุ๊กตามาอีก เดี๋ยวเราไปดูกันตั้งแต่ตอนแรกเลยว่าน้องเลือกชุดต่างๆ จะน่ารักขนาดไหนไปดูกัน ก่อน เอาใหม่อะชุดทางการนะคะเพื่อนๆ นี่ชุดทางการ ชุดนอนเอ้ยไม่ใช่ ชุดไปโรงเรียน ชุดนอน ชุดไปปาร์ตี้ ชุดออกกำลังกาย ชุดว่ายน้ำ แล้วก็ชุดหน้าร้อน อันนี้ชุดหน้าหนาวต่อไปเรามาเลือกอุปลักษณ์นิสัยกัน เป็นคนอะไรดี เออ เป็นคน joy ๆ เอาอันนี้แหละ เออ ดู joy ๆดี เผื่อว่าได้เป็นนักดนตรงนักดนตรีไหมเออ มันก็เท่อยู่นะ เอาอันนี้เลย ดูสดใส ส่วนอันนี้คืออะไรอ่ะอุ้ยเราเลือกได้หรอ อยากให้ชีวิตเป็นแบบไหนอย่างนี้หรอ ลองดู เอานี้แหละ ไม่อ่านละ อยากเล่นละ แมรี่วูดไปกับแมรี่กัน โอเค โอเค เต้นตื่นเต้นตื่นเต้นมาก เอาเมืองเมืองบริสเบย์ดีกว่า เมืองบริสเบย์โอ้ถ้าเมืองบริสเบย์มันจะเป็นแบบชายหาดเนาะเพื่อนๆ มันจะเป็นแบบเออ feel American City on the coast แบบไหนดูเมืองนี้สิอุ้ยมันเป็น feel เกาะเล็กๆเนาะเป็นเหมือนเหมือนภูเก็ตเงี้ย อันเนี้ยเหมือนภูเก็ตปะอันเนี้ยล่ะ อุ้ยอันนี้จะเป็นแบบสาวในเมือง ถ้าไปโดวอนก็คือสาวในเมือง ถ้างั้นไหนๆเราจะเป็นแบบ entertainer ศิลปินแล้วเราไปเล่นเมืองโดวอนไหมทุกคนมันจะได้แบบ เออ เป็นสาวศิลปินที่อยู่ในเมืองไปอย่างนี้ ไปจ้ะ เราก็พอมีเงินกรุบกริบเล็กน้อยนะ เอาอันนี้ไหมอุ้ยมันมีให้เลือกด้วยว่าจะใส่รองเท้าเข้าบ้านไหมเออลองใส่รองเท้าเข้าบ้านก่อนไปไปเล่นกันเลย ไปจ้า อุ้ยเขามีสอนการใช้งานด้วยก็คือปุ่มนี้อย่างนี้อย่างนี้ ก็คล้ายๆ The Sims เลยเนาะเล่นกันเลย เราลองมั่วๆดูอุ้ยเอ้าฉันไม่ได้แบบอยู่บนตึกหรอฉันคิดว่าถ้าฉันเลือกที่ดินเนี้ย ฉันจะได้ <laughs> ฉันจะได้อยู่บนตึกนี้กับเขา แกก็คือฉันต้องสร้างเหรอเฮ้ยอันนี้สวย มันก็พอมีตังค์อยู่นะถ้าเอาแบบเนี้ย อันนี้สวยเลย มาได้เล่นแล้วในที่สุด เออ น้องได้เข้าบ้านแล้ว เราลองทำกับข้าวไหมคะ แกฉันตื่นเต้นน่ะทุกคนให้น้องทำกับข้าวกันดีกว่า เรามีแบบเลเวลศูนย์อยู่ในเรื่องการทำกับข้าว จะมีแบบทำสลัดทำแพนเค้ก ทำ French toast แล้วก็ทำไข่ดาว เราไปแพนเค้กไหม อ่ะ อยากดูแอนิเมชันในการทำเค้กของน้อง คุกคุกคุกแป้ง เอ๊ะคุกคุกคุก อุ้ยคือใจฟูมาก ตื่นเช้ามาได้เล่นเกมนี้คือใจฟูสุดๆ แล้วน้องเอาไปไหน น้องเอาไปไหน นี่น้องเอาไปทอดแพนเค้กค่ะ เออทอดไปยิ้มไปมันมีความสุขจังเลย ระหว่างเรียบร้อยนี่โอ้โห แพนเค้กคืออลังมากแม่ กินคนเดียวแต่ว่าแบบ ได้
Cacamoli!
เออ มันดีใจอะเนาะ
Ah, Lavini! <laughs>
เออ มันดีใจ
Hamansi!
นี่ว้าวมีความสุขเนาะกินแพนเค้กยิ้ม น่ารักอะ น่ารักมาก อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งคุณพี่เดินช้าๆหน่อย โอ้ย เอาคนนี้ก็ได้ ไป ไปทักทายกันหน่อยไป เออ นี่
Glinta, Nishumi,
เราอยู่บนถนนนะนะคะสวัสดีค่ะคุณพี่
Lassie, Florence
เอออ้าวอ๋อฉันกดผิดเนาะฉันไปแบบทักทายแบบหวานแหววคุณพี่เขาไม่ได้แบบชอบผู้หญิงปะ เราทักทายแบบ นี่เป็นคนแบบมี energy
Huzzah!
สวัสดีจ้าคุณป้าค่ะ
Dulay Pavon. Yesi?
ดิฉันมาใหม่
Alora Benmora?
จากเมืองนี้เลย เมืองนี้คือแบบสวยมาก มันใหญ่โตมากเลยคุณป้า ใช่ตลาดมันใหญ่มากเลย หนูชอบเมืองนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวคุณป้าอย่าเพิ่งไป
Lee?
เดี๋ยวดูท่านาง
Celian!
ดูดูยิ้มแป้นดูท่านาง เออ
Ah.
มีเราแบบเป็นเพื่อนกันแล้วปะเป็นเพื่อนกับคุณป้าแล้วปะ คุณป้าคุณป้าก็จะเดินหนีอย่างเดียวเลยเดี๋ยวก่อน
Ah.
ถ่ายรูปคู่ด้วยกันหน่อยค่ะ เป็นคนแรกที่หนูคุยกับคุณป้าเพราะฉะนั้น
Lonely Pixera.
หนูขอถ่ายรูปคู่หน่อยนะคะ
Quincy, Quincy.
นี่เซลฟี่สักหนึ่งสองเออ
Ah.
คุณป้ายิ้มสวยนะคะ อุ๊ยยายพี่คนนี้สวยมาก
Ardati. Mermino.
ยายพี่คนนี้เราต้องทักทายแล้วล่ะ นี่ทักทายแบบอบอุ่น
Huzzah! Oh.
นี่ยายพี่คนนี้สวยนะ
Dulay Pavon. Yesi?
คุณพี่พักอยู่แถวนี้หรอ
Jubilimo. Nibi Krinsu.
หนูพักอยู่หลังนี้เอง
Tabimi.
นี่
Nefel.
อุ้ยแล้วทำไมคุณป้าคนนี้ทำไมมาบ่นเราอะ
Quick Was it
ทำไมแบบโบกมือโบกไม้อย่างนั้นน่ะ
Snarf
อุ้ยทำไมอะ ยายคนนี้ไม่ได้นะเธอจะมาว่าฉันแล้วเธอเดินหนีแบบนี้ไม่ได้ถามสิเธอทำอาชีพอะไร เธอมีสิทธิ์อะไรมาว่าฉันแล้วก็โบกไม้โบกมือแบบนั้น
Philly? Gloopy Busil
ตอนนี้ทุกคนเข้ามาคุยกับฉันไม่หยุดเลย
Yamu Yamu?
Give direction อ๋อคนนี้แบบทางนู้นทางไปตลาดอยู่ไหนจ๊ะหลานเนี่ยอยู่ทางนู้นค่ะแต่หนูไม่รู้นะเพราะว่าหนูเพิ่งมาใหม่
Ovani?
ไปเราไปสำรวจเมืองกันดีกว่าถ้ากดชิปมันจะวิ่งค่ะเพื่อนๆนะเราวิ่งอุ้ยติดเสา สวยแต่ซุ่มซ่ามอะคือวิ่งวิ่งแล้วก็ติดเสาอุ้ยมันไปไม่ได้หรอเฮ้ยมันมีตู้กดน้ำอยู่ตรงนี้ค่ะ ดูเหรียญที่ตกพื้นให้เราดูเหรียญที่ตกพื้นกันเผื่อเราได้เงินเล็กๆน้อยๆจากการทำสิ่งนี้ นี่เออมันก็ก้มหาสุดฤทธิ์สุดเดชไปเลย
Pavon. Krista Teresa.
นี่ ไม่ได้สักบาทเลยเหรอ เอาน้ำนะโอ๊ยไปไหนไปไหน กดเอาน้ำดื่มซูซ่า มากินหน่อยเออ น้ำดื่มซูซ่ากระป๋องแดง แม็กดรีม เราไปในแม็กดรีมไม่ได้แล้วมันชื่อแม็กดรีม Chicken and Chill เออนี่ว้ายตายฉันมาเดินบนถนนเดี๋ยวรถชนค่ะลูกหนูไปเดินบนทางเดินเนาะนี่เดินเดินสับเวอร์โซโซโซเออเราสามารถเข้าไปในตึกได้ค่ะเพื่อนๆเราเข้าไปใน เราแอนบาร์กันดีกว่าเผื่อว่าเออเราจะเจอ หนุ่มหล่อหรือว่าเพื่อนบ้านบ้าง ขึ้นลิฟต์ไป เออแอนิเมชันเขาก็พาเราขึ้นมาข้างบนนี่ฉันเจอคาเฟ่แล้ว นี่ซึ่งคาเฟ่ที่นี้ก็คือขายแบบขนมปังในนี้ยังไม่มีลูกค้าสักคนเลยแล้วก็มีโซนสำหรับเด็กด้วยนะคะใครมีลูกมีหลานก็คือพามาเล่นโซนนี้ได้เลยแล้วก็เป็นวิวแบบวิวสิบล้านอยู่บนตึกแห่งนี้ค่ะ
Um.
หนูขอเอาขนมปังชิ้นนี้ อันนึงค่ะ นี่ชิ้นหนึ่งแต่ได้มาสาม <laughs> ค่ะอุ๊ยคุณพี่ค่ะจริงๆน้ำอันนั้นดิฉันยังกินอยู่ค่ะคุณพี่เอาน้ำดิฉันไปไหน แมรี่ยังกินน้ำนั้นอยู่นะ ไม่เป็นไรแมรี่เดี๋ยวแมรี่สั่งน้ำใหม่ก็ได้ค่ะ อืม งำ ครับครับอุ๊ยตรงนี้ก็คือมีโซนแบบเสื้อผ้าแฟชั่นป่ะ ได้
Ah.
แมรี่ปวดซิงซองอุ้ยแมรี่บ่นอะไรอ่ะ อ๋อมันเข้าไม่ได้เพราะอันนี้เป็นห้องน้ำผู้ชายปะ มันคือห้องน้ำผู้ชายถ้างั้น เราไปห้องน้ำผู้หญิง วิ่ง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 ปวดสีไม่ไหวแล้ว นี่เป็นไงแบบเออเวลาเรามาคาเฟ่ไง เราก็ต้องแบบอย่างนี้ปะ <laughs> ถ่ายรูปกับตัวเองในกระจกคาเฟ่ในห้องน้ำอะ วิ่ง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 อุ๊ยยายคนนั้นทิ้งขยะลงพื้นฉันเห็นนะ ฉันเห็นนะ มาทักทายกันหน่อย
Huzzah!
เธอทิ้งขยะลงพื้นหรือเปล่าตะกี้
Delay Pravon. Yesi? Alora Ben Laura?
Krista Terista.
Quivik Clay.
ฮะ
Turg.
เยจีเธอทิ้งขยะลงพื้นนะฉันเห็น
Juby. Maya.
นี่นั่งกับพื้นไปเลยเออนั่งรอก่อนแป๊บนึงแป๊บนึงขอคิดก่อน เฮ้ยถ้านั่งกับพื้นมันน่ารักอยู่นะ มันน่ารักอะ่ะเฮ้ยตู้นี้ตู้อะไรเอ่ย Lottery Stand เฮ้ยขายหวยเหรอ อ๋อมันมีที่ขายหวย ไปซื้อ ซื้อหวย
Aww.
ขอให้โชคดีนี่
Ah. Unbrocky.
อ้าวไม่ถูก
Wasil.
ไม่ถูกว่ะ ซื้ออีกมันต้องมันต้องถูกบ้างดิ
Magical?
นี่
Ah, Yahoo!
เฮ้ยแกฉันถูกรางวัลเหรอ
Enna, Dua, Sola, Mima.
เฮ้ย ที่ช่องรวยนะ ซื้อหวยในราคาห้าห้าเหรียญ
Ah!
แต่ว่าได้รางวัลกลับมาสามสิบสี่นี่คือกำไรนะคะทุกคน เอาเอาอีกนี่ผีพนันเวอร์
Solu place.
ลองดูซิ
Zar.
ถูกไหมเฮ้ย
<laughs> Oh.
แกฉันถูกอีกแล้วถูกหวยอ่ะ
Enna, Dua, Sola, Mima.
เฮ้ยแต่รอบนี้คือขาดทุนนะเพราะว่าลงทุนไปห้าเหรียญ ได้กลับมาสามมันไม่เรียกถูกรางวัลนะแบบเนี้ย เอาไปอีกไปอีกสักทีหนึ่งซื้อหวยเลยไปเรื่อยๆค่ะ
Hey, Bunka.
เฮ้ยแอคใหญ่ขึ้นแปลว่าถูกรางวัลใหญ่ขึ้นไหม
Enna, Dua, Sola, Mima.
ไหนดูสิ
Dada.
บ้า <laughs> ก็คือลงทุนไปห้าเหรียญแต่ได้รางวัลกลับมาสามหมื่นสี่พันกว่าคุณผู้ชม พอเขาบอกว่าผีพนันถ้าได้เยอะแล้วให้เลิก ไม่งั้นเดี๋ยวจะหมดตัวค่ะ คุณป้าคือ อยากจะอยากจะบอกคุณป้าเหลือเกินว่า
Huzzah!
สวัสดีค่ะคุณป้า
Delay Pravon.
หนูมีเรื่องดีๆจะบอกก็คือตะกี้หนูเล่นหวยแล้วถูกรางวัลใหญ่
Yesi? Alora Ben Laura? Quivik Clay. So Turg.
ได้มาสามหมื่นกว่า วิ level up level up นะคะในการแบบพูดคุยตอนนี้เราก็สามารถพูดคุยได้อย่างราบรื่นแล้ว นี่ถ่ายรูปกับรถเต่า ไหนๆเขาเอามาโชว์แล้ว แชะ เออหนึ่งสองสามแชะ เฮ้ยคุณพี่คนนั้นร้องเพลงเพราะนั้นอะ ทำเป็นเล่นไปเราไปชมคุณพี่เขาหน่อย คุณพี่ร้องเพลงเพราะมาก เพื่อนๆค่ะมันมีตู้คีบตุ๊กตาค่ะ มาตะกี้เรามีดวงกับการ เล่นหวยและเล่นลอตเตอรี่ละเรามาคีบตุ๊กตากันบ้าง แมรี่อยากได้ลูกเป็ดขี้เหร่ตัวนี้โอ้
Trellius.
ไม่ได้อ่ะ กดอีกที เล่นอีกทีไปไหนไปไหน เฮ้ยเฮ้ย อันนี้อะไรประมาณห้าหกได้ยายตุ๊กตา เอ๊ะฉันได้ตุ๊กตาแล้ว มันก็ไม่ได้ยากนี่หว่าห้าหกครั้งเอง นี่ เฮ้ยมีแบบรถในฝันด้วยหรอ มีซื้อรถด้วยหรอ จริงๆถูกหวยมา มันก็สามารถซื้อรถคันนี้ได้ป่ะคันแรกอะ รถแบบ แซดคาร์รถอะไรวะ แต่อุ้ยฮุนไดมันสวย ถ้าฮุนไดคือสวยเลย เนี่ยรถสามหมื่นเจ็ดคือสวยแต่ว่า เราจะเอาเงินไปเสียกับตรงนั้นหรอ อ๋อแมรี่มาใจกลางแบบสแควร์แมรี่ชอบชอบพี่คนนี้หรอสวัสดีค่ะพี่
Yesi? Alora Ben Laura?
พี่เล่นเพลงเพราะมากเลย โรแมนติกไหมโรแมนติกไปเลยทักทายแบบโรแมนติกนี่
Two. Oh,
หรือ อี พี นี้แมรี่จะมีแฟน มันยังไง
Te Dasa.
แต่กี้เพลงที่คุณพี่ขับร้องออกมามันแบบ เข้าไปในหูหนูแล้วมันเพราะมากพี่ควรไปประกวด The Voice นะคะ
Sibao.
Recommend Favorite Coffee Bean นี่
Blue Chan.
คุณพี่เคยไปกินกาแฟที่ร้านนั้นไหม
Do.
เมื่อเช้าหนูไปกินมามันอร่อยมาก เออนี่ เออนี่แค่สักหนึ่ง แค่สักสอง จีบไปเฮ้ย พี่แว่น ทำไม พี่แว่นมาขัดบทสนทนาระหว่างฉันกับเขานะคะ ทักทายพี่แว่นไปก่อน คุณพี่มาเดินมาจากทางไหนเนี่ย เฮ้ยแต่แต่จริงๆตาแว่นคนนี้หล่อนะอ่ะพูดไปเล่นใบตาแว่นคนนี้เขาหล่อเหมือนกันนะ
Be glued.
เอ้ยเมืองนี้คนหล่อหลายคนคุณผู้ชมเมืองนี้คนหล่อหลายคนทำไปเล่นไปเขามานั่งใกล้เราหรือว่าจริงๆแล้วคุณพี่แว่นคนนี้ เขาแอบชอบเราปะ ไหนคุยลองคุยกับเขาอีกสักนิดนึงสิ ถามว่าเออทำอาชีพอะไร
Nebikasa.
Dila.
คุณพี่เป็น
Oh, Janti.
ทนายไหม หรือคุณพี่ยังเรียนอยู่ คุณพี่ทำอาชีพอะไรเอ่ย คิดแชทหน่อยคุยแบบเมาท์มอย เกี่ยวกับ
Celesti.
ด้านสุขภาพ
Rosie
เออ อยู่ดีๆก็รักสุขภาพขึ้นมาพอคุยกับผู้ชายค่ะ หนูรักสุขภาพมากเลย คุณพี่หนูชอบกินผักผลไม้พืชผักผลไม้กินพืชกินหญ้า อ้าวเฮ้ยมันทำท่าเหมือนกันเลยอะ เฮ้ยทำไมทำท่าเหมือนกันเลยอะหรือว่าเป็นเนื้อคู่ Ask about hobby to do together อุ้ยงานอดิเรก คุณพี่ทำอะไรเอ่ย
Sid my tin.
เฮ้ยคุณพี่เล่นกีตาร์เหรอ หนูก็เล่นกีตาร์เหมือนกัน หนูชอบมากเลย จีบไปค่ะ จีบไป
Smalavi.
อันนี้คุณพี่เขาคุยคืนค่ะ เขาก็แบบว่า เฮ้ยทำไมอะ
Oh,
ทำไม
Dulay Pravon.
ทำไม ทำไม เนี่ยเราดูเข้ากันได้เธอเห็นไหมว่า เราสองคนทำท่าเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราสองคนเข้ากันได้มากกว่าเธอ interest ฉันสนใจ อ้าวทำไมจ่ายตังค์สิบบาทอะ อยู่ดีๆกำลังจีบกันอยู่ อยู่ดีๆ เสียตังค์สิบบาทเฉย เสียไปกับอะไร อ๋อ เพราะว่าแมรี่หิวข้าวค่ะเพื่อนๆ แมรี่หิวข้าว แมรี่เขาก็เลย ไปเสียเงินซื้อ บิมบิมบับ เฮ้ย คุณพี่เก็บร้านเหรอ อย่าเพิ่งเก็บร้านก็พี่ หนูขอซื้อ อ่า บิมบิมบับก่อน คุณพี่ค่ะอ้อยขอบคุณนะคะ คุณพี่ แดดแบบนี้ก็คือสวย อุ้ยเราใช้เวลาการคุยกับ การจีบคุณพี่ไปจนตอนนี้มันห้าโมงครึ่งแล้ว แมรี่คือยังไม่ได้ทำอะไรเลยวุ่นวายป้วนเปี้ยนอยู่กับสวนสาธารณะทั้งวัน สุนทรีเวอร์นี่กินข้าวไปด้วย ฟังเพลงไปด้วยมันมีความสุขอะเนาะ ตอนนี้คือ แมรี่ต้องการที่จะอาบน้ำนะคะ เพราะว่า เราออกมาเที่ยวเล่นข้างนอกทั้งวันเลย เนื้อตัวสกปรก เราขอไปอาบน้ำกันหน่อยดีกว่า วิ คุณพี่เขายังอยู่ตรงนี้อยู่เลย คนที่เราจีบเมื่อเช้าอะ กอดกันหน่อยเออ กอดกันหน่อย กอดทักทายเฉยๆทุกคน มันเป็นการกอดทักทาย ไม่ใช่กอดแบบชู้สาวมันคือกอดทักทาย พี่คะวันนี้เรามีความสุขกันมากในการคุย topic ใดๆต่างๆ ถ้างั้นวันนี้เรา เฮ้ย หัวใจขึ้นแล้วปะ กักกันอยู่ แต่ยังไม่ถึงขั้นแฟนก็เออ คนคุยอะเนาะ แมรี่มีคนคุยละหนึ่ง เรากลับบ้าน go home นี่ เออ นี่เดินออกมาแบบสวยๆเลยดิ เดินแบบเออ คุณพี่เขาชอบเราแล้วเราก็เดินออกมาแบบ เออ สวยสวยนี่ นั่งรถไฟใต้ดินเหรอ เฮ้ย อ๋อ มันมีรถไฟใต้ดินแล้วก็แบบ มาโผล่ที่บ้านเลย นี่ ถึงบ้านเลยค่ะเพื่อนๆ นี่ถึงแล้ว Evergreen House Property คือบ้านของน้องแมรี่เอง แมรี่มายืนเกาตูดหน้าบ้านไม่ได้ ไปค่ะ ให้แมรี่อาบน้ำก่อน แมรี่ต้องการอาบน้ำอย่างด่วน เพราะว่าเนื้อตัวสกปรกแล้ว มา อาบน้ำเนื้อตัวสะอาดสะอ้านแล้วค่ะเพื่อนๆทำอาหารกินกันดีกว่า นี่ อุ้ยเราทำอะไรได้หลายอย่างแล้ว ตอนนี้เราเราทำ curry rice ก็คือข้าวแกงกะหรี่ได้ ตอนนี้เป็นมื้อเย็นเรากินแค่สลัดพอเบาๆ โอ้สลัดน่ากินน่ะ สลัดน่ากินมาก
Yesy! Oh.
เสียงกรวบในการกินผักมันดังเวอร์อะมันแบบ มันกรวบมันกรอบอะ เออ เอ เอส เอ็ม อาร์ ไหม <laughs> อยากรู้ว่าเราเร่ง speed เกมนี้ได้ไหม เราลองกดเร่ง speed เอ้ย เอ้ย มันเร่ง speed ได้ นี่เปลี่ยนชุดหรอ เปลี่ยนชุดนอน แกแอนิเมชันน่ารักมาก นี่ นอนไปลูก นอน นี่ ส่งน้องเข้านอนเรียบร้อย เฮ้ย อยากแบบ อยากให้น้องมีกีตาร์ อิเล็กโทน อิเล็กโทนดูเหมาะกับ ดูเหมาะกับน้องอ่ะ ดูน่ารักอ่ะ ปึ้ง เลิศ อุ๊ยอุ๊ยทำไมแมรี่ตื่นอ่ะ อ๋อ นอนเต็มอิ่มแล้ว แมรี่นอนเต็มอิ่มแล้วเพื่อนๆอ่ะ ทีนี้การนอนเต็มอิ่มของแมรี่คือตื่นตีสามครึ่งไปเลย <laughs> มา เรามาลองดูแอนิเมชันนี้กัน เออ พอไหม เฮ้ย นี่นี่เป็นการเล่นครั้งแรกของน้องแมรี่ ก็คือ ก็คือได้อยู่ ได้อยู่ที่เท่ากับ <laughs> ไม่เป็นไรลูกเล่นไปเรื่อยๆ หนูก็จะเก่งขึ้นเรื่อยๆนะคะ ทีนี้เราออกไปนอกบ้านกันดีกว่า เราออกไปพบปะเพื่อนใหม่ในเวลาตีสี่ นกที่ตื่นเช้าคือนกที่ง่วงค่ะ ไหนดูดิ ในเมืองเอ้ย แอบเห็นคนแวบๆ ใช่คนหรือเปล่า ทางนั้นใช่คนหรือเปล่า ใช่ นี่เพื่อนใหม่เพื่อนใหม่ เดี๋ยว อุ้ย แต่อะไรผ่านหลังไปแวบๆ เธอชื่อ อะไร
Glanty Spip in Quickola. Quizzy Drip Stew.
คลีโอจิน คลีโอจินเหรอเรียกเรียกนามสกุลแล้วกันยังไม่สนิทกัน
Umbrute.
ชิน เอ้ย เหมือนดูเหมือนเพื่อนเราจะชอบพูดคุยเรื่องของกินปะ
Yansko. Ah.
อุ้ยมีคนส่งข้อความถึงเรา The only thing I remember is our time together เฮ้ย คุณพี่คนนี้เขาแบบหวานแหววนะ Reply in positive แหมนี่ตอบกลับแบบ thank you for being here with me ขอบคุณนะที่อยู่กับเราเออ ที่อยู่ข้างเรามาโดยตลอด อันนี้คือคือห้องสมุดนะคะ ห้องสมุดคือเงียบมาก ไม่มีใครใช้บริการที่นี่เลย น่ากลัวมากแสง คือไฟมันส่องมาจากข้างบนกันตอนนี้น้องคือน่ากลัวมาก ไปหาของกินกันดีกว่า นี่ตอนนี้เป็นเวลาหกโมงเช้าก็คือแสงพระอาทิตย์เริ่มมาแล้วนะคะ เออ ตรงนี้ดูเหมือนขายรถเลย นี่ ลูกตาลว่าไอ้เขียวๆตรงเนี้ยเพื่อนๆเห็นไหม มันน่าจะเป็นร้านอาหารได้อยู่ เราพาน้องมากินข้าวก่อนดีกว่า โอ้นี่ไงมันเป็นคาเฟ่ค่ะที่เนี้ย ที่นี่คือคาเฟ่ แต่ว่าเราเข้าทางไหนอะกินไม่ได้เหรอ เอ๊ะมันมันมัน มันหาของกินยากจัง อ่ะเราไปร้านสะดวกซื้อกัน เฮ้ยคือมันยังเช้าไปเหรอ ร้านสะดวกซื้อยังไม่เปิดค่ะเพื่อนๆ มันเช้าไป โอ้ my god อะไรอะมีใครมาวางแพ็กเกจอะไร เฮ้ย กล่องจุ่ม กล่องจุ่มอะไรน้องดีใจอะไร ว้าย แก มีมีคนเอาแมวมาให้เหรอ เออมีคนเอาแมวมาให้ เออกินมะม่วงปะ งับ งับหม้อมะม่วงอร่อย งับ แมรี่หนูไปดูดฝุ่นอะไรนอกบ้านตรงกำแพงเหรอลูก อืม อ่าพื้นสะอาดแล้ว ไปเรามาลองลงทุนในหุ้นกันดีกว่า ไป ไปค่ะ ลงทุนในหุ้นดูซิ มันจะได้อะไรกลับคืนมาบ้างไหมตั้งสามพันนะที่ลงทุนไปอ่ะ นี่ อ่าเราจะรวยด้วยหุ้นหรือเปล่า เพราะว่าวันแรกเรารวยด้วยการเล่นลอตเตอรี่ไปแล้ววันที่สองเรามาลงทุนในหุ้นกันหน่อยค่ะ ที่มีเพื่อนส่งส่งของขวัญมาให้อีกแล้วว่า ทำไมเพื่อนๆเมืองนี้ใจดีกันจังเลยอ่ะเขาขยันแบบ ส่งของขวัญมาให้เราอีกแล้วอะได้เป็นอะไรได้เป็นอะไร ในดู ได้แมว แมวสองตัว stream ครั้งแรกของเกม inzoi นะคะ เป็นวันแรกเลยที่เขาเปิดให้เล่นแล้วก็ลูกตาลก็คือ โหลดมาเล่นทันทีเลยเพราะว่าไม่ไหวแล้วรอเล่นตั้งแต่ demo ใครชอบก็คือรบกวนกดติดตามลูกตาลนิดนึงเป็นกำลังใจให้ไม่กดติดตามก็กดหัวใจก็ได้กดหัวใจรัวๆเป็นกำลังใจให้กันนิดนึงนะคะ เดี๋ยวยังไง เรากลับมาเจอกันอีกกับเกม inzoi แน่นอนนะคะ
Uh.
วันนี้ไปละ ทิ้งไปกับความเออเออเดอเดอของน้องแมรี่นะคะ
Ah. Ah. Mhm.
ไปแล้วบ๊ายบาย